มารสูตร พรหมจรรย์จบลงที่นิพพาน ณ วัดสาวัตถีวันหนึ่ง พระราธะ เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ณที่ประทับทูลถามว่า ที่พูดกันว่ามาร มาร อะไรคือมาร ตรัสตอบว่า ราธะ เมื่อรูปมีอยู่ มารหรือความตายจึงมี ผู้ทำให้ตายจึงมี ผู้ตายจึงมี ฉะนั้นจงพิจารณาเห็นรูปว่าเป็นมาร เป็นผู้ทำให้ตาย เป็นผู้ตาย เป็นโรค เป็นหัวฝี เป็นลูกศร เป็นความทุกข์ เป็นตัวทุกข์ บุคคลเหล่าใดพิจารณาเห็นรูปได้อย่างนี้ บุคคลเหล่านั้นจัดว่าเห็นชอบ เวทนาสัญญา สังขาร